ยังยังไม่ทำเลยวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลอก
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ขอบคุณมาก
เอาเฮ้ยร่อนเป็นไรวะ
เครียดเหรอเพื่อนช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วนะ
อืม
เรายัง ไม่รู้เรื่องเลย ยังอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนมีวิธีช่วยเราไหมอะ
วิธีเหรอมีมี นายกล้าทำไหมล่ะ
เฮ้ยวิธีอะไรวะ
เฮ้ยร่อนอย่าคิดเรื่องมากเลยเพื่อน
ทำไมครับ
ดูวิธีเราดีกว่า
วิธีอะไรครับ
นี่ไง
เฮ้ย
รอนนิกกี้ วันนี้เราไม่ได้พาพวกนายมาไหว้พระอย่างเดียวนะ เราพามานั่งสมาธิด้วย พวกนายจะได้มีจิตใจปลอดโปร่งจะได้ทำข้อสอบได้
เรามาทำดีกว่า
ทำเลยอะ
เอาเลย แต่ไปนั่งสมาธิวันนั้นอ่ะ โหอ่านหนังสือจำหมดเลยหัว
คล่องเลยเออดีแล้วดีแล้ว
คล่องเลย
เอาร่อนเป็นไงวะ
โอ้ยสุดยอด เพราะนายเลยเนี่ยเราถึงทำได้ สุดยอดขอบใจมากขอบใจ
อ่ะกลับห้องละ
วันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน